โดยมีผมวิหารทวีศักดิ์ผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคำพยากรณ์อาชีพการงานและก็การเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำและก็มีพรสวรรค์ในการบริหารจัดการที่ดีด้วย ซึ่งนับได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว ที่จะนำตัวเองไปสู่ที่จุด นั้นได้ ดังนั้นแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยจึงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำชาวราศีสิงห์ อยากที่จะเป็นผู้ชนะเสมอไป เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากบุคคลอื่นๆ บ่อยครั้งนะครับ ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามากจนเกินไป หรือไม่ก็อย่างน้อย ให้ดูแลเหมือนกับเป็นคนที่มั่งคั่งนั่นเอง แต่ ต้องไปพัวพันกับอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยนะ ทางโหราศาสตร์นะก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็จะช่วยเตือนสติชาวราศีสิงห์เนี่ยเกี่ยวกับการกระทำที่ใจร้อนต่างๆ บอกหนทางที่ถูกต้องแล้วก็สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของชาวราศีสิงห์ได้ด้วยนะครับ เรื่องการทำอาชีพการงานของชาวราศีสิงห์นั้นนะครับเป็นบุคคลสาธารณะ ชอบที่จะเป็นคนที่ถูกจับตามอง เมื่อเวลาทำงานนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยก็จะเจิดจรัสเช่นเดียวกันกับ ชีวิตประจำวันหรือปกตินั่นเอง ไม่มีใครจะมีอำนาจเหนือชาวราศีสิงห์นี้ไปได้นะครับเว้นแต่ชาวราศีสิงห์เอง แม้ว่าจะเป็นคนที่กล้าหาญและก็เด็ดขาดก็ตาม แต่ก็ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความใจดีอ่อนโยน ดังนั้นความสัมพันธ์ทางธุรกิจจึงพัฒนาได้อย่างราบรื่น สิ่งสำคัญก็คือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆนะกับชาวราศีสิงห์ เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์ความขัดแย้ง กับชาวราศีสิงห์ก็คือ ยกยอเข้าไว้ นะครับชาวราศีสิงห์นั้นสามารถทำงานด้วยแรงงานได้ หากรู้สึกว่าเป็นงานที่พวกเขาเนี่ยมีความสำคัญด้วย ฟันเฟืองชิ้นเล็กๆนะสามารถแสดงศักยภาพได้ขนาดไหน ดูได้จากความขยันหมั่นเพียรนะครับ ความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่น แม้ในตำแหน่ง นะเขาก็ยังประเภทเจียมเนื้อเจียมตัวมากที่สุด ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็จะทำงานอย่างเต็มกำลังเลยเช่นเดียว แล้วก็มีอิสระในการกล้าคิดกล้าที่จะตัดสินใจเสียด้วย ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับภูมิใจกับการที่ได้เกิดมาเพื่อปกครองผู้อื่น เพราะว่าได้สัมผัสกับความภาคภูมิใจที่ได้แก้ไขปัญหาในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น ชาวราศีสิงห์กล้าที่จะเข้าสู่สังเวียนการต่อสู้ไม่กลัวเรื่องของการแข่งขัน มีพฤติกรรมที่มั่นใจมาก นะอาจจะดูเหมือนไม่ให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคน แต่ปฏิบัติตนกับลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างสุภาพ แล้วก็แบ่งมอบงานที่ได้รับมอบหมายให้ได้อย่างชัดเจนด้วย ผู้นำหรือว่าผู้บริหารที่เกิดในราศีสิงห์นั้นนะครับมักจะมีอารมณ์ขึ้นแบบง่ายๆมากๆเอาเสียด้วย สามารถที่จะไล่พนักงานที่เฉลียวฉลาดออกได้อย่างในเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น บางทีเขาอาจจะรู้สึกเสียใจในการกระทำที่ขาดความยั้งคิดแบบนี้ แต่ภายใต้อิทธิพลของอารมณ์และก็ดวงดาวของเขาเนี่ย วิธีที่ง่ายและก็น่าสนใจที่สุดยาม ต้องทำงานร่วมกับผู้นำ อย่างเช่นชาวราศีสิงห์นี่ก็คือการรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ให้ดีแล้วก็ให้เกียรติผู้นำที่เป็นชาวราศีสิงห์นี่ให้มากเท่านั้นเป็นพอนะครับ ชาวราศีสิงห์ที่ไม่ได้เป็นระดับหัวหน้านะหรือว่าผู้บริหาร นะก็จะมีจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำอยู่ดีแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่เล็กๆก็ตาม แบบรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องสั่งการนะอะไรทำนองนั้น พวกเขาเนี่ยจะพยายามเจ้ากี้เจ้าการ เพื่อนร่วมงานของเขาบ่อยๆ คอยให้คำแนะนำที่นั่นโน่นนี่อะไรทำนองนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเอง จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าผิดอะไรนะครับ ความกระตือรือร้นของชาวราศีสิงห์เนี่ยมักตอบแทนเป็นผลประโยชน์มหาศาลเสมอนะครับ ในสถานการณ์ที่สำคัญหากใครสักคนเนี่ยยกย่องแล้วก็ให้ความสำคัญกับชาวราศีสิงห์แล้วก็ ชาวราศีสิงห์ก็พร้อมที่จะทำเรื่องสำคัญสำคัญนั้นๆนะให้คุณสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญที่ดี ชนิดที่ในบางครั้งนะครับหาใครมาแทนที่ไม่ได้เลย เขาจะเป็นคนที่กระตือรือร้นและก็ขยันหมั่นเพียร มีข้อมูลไว้มากมาย การทำงานกับชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่เขาต้องรู้ว่าความพยายามของเขามีค่านะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องการการให้กำลังใจและการส่งเสริมผลงาน มิฉะนั้นแล้วความสนใจในงานของเขาเนี่ยก็จะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ในด้านวิชาชีพของชาวราศีสิงห์นะครับธรรมชาติได้มอบทักษะการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมให้แก่ชาวราศีสิงห์ไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงๆ แต่ว่าชาวราศีสิงห์ก็จะตระหนักถึงความทะเยอทะยานในด้านธุรกิจ ไม่สามารถจะทำงานหนักๆได้นะชาวราศีสิงห์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่างานที่ชอบใดๆพวกเขาจะไม่ลงทุนลงแรง นะไปกับอะไรที่ไม่สามารถจะให้ผลตอบแทนได้เลย บางครั้งในขั้นตอนการทำมาหากินนั้นนะก็จะกลายเป็นความหมายในการดำรงชีวิตด้วย ชาวราศีสิงห์ ที่ทะเยอทะยานเนี่ยจะมีความกังวลแฝงอยู่ในงานที่ตนทำนั้น นั่นจึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาในการพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากเท่าไรนัก ดังนั้นก็เลยไม่มีความชำนาญเป็นพิเศษนั่นเอง โดยเฉพาะในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เขาจะหาเป็นพิเศษได้นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ชายที่เกิด ราศีสิงห์ หลายคนเลือกที่จะรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารบ้างเป็นตำรวจบ้าง ถ้าไม่ได้เป็นทหารก็พยายาม จะเลือกงานที่ต้องตัดสินใจได้อย่างอิสระและก็รวดเร็วอย่างเช่นว่าผู้อำนวยการหรือว่าผู้จัดการนั่นเอง ชาวราศีสิงห์เนี่ยชอบที่จะทำการสื่อสารและก็ให้คำแนะนำอย่างหนักแน่น เพื่อปกป้องความเชื่อมั่นของตนเอง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นนักการเมืองนะครับชาวราศีสิงห์แล้วก็เป็นทนายความที่มีชื่อเสียงด้วย คนเจ้าอารมณ์นะรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องแบ่งปันอารมณ์นี้แก่ผู้อื่นด้วย แล้วก็แบ่งปันด้วยทักษะที่เป็นเลิศด้วยนะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยสามารถเป็นนักแสดงผู้กำกับหรือว่านักเขียนที่ดีได้เช่นกัน หนุ่มๆชาวราศีสิงห์เนี่ยมักจะเลือกงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเครื่องจักรกล หรือเกี่ยวกับการ งานก่อสร้างอะไรทำนองนั้นนะครับ และสำหรับผู้หญิงที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ มักจะมีความสดใสดึงดูดความสนใจเสมอ สาวๆราศีสิงห์เนี่ยมักจะถูกโฉลกกับงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คน สาวชาวสิงห์นะเป็นครูที่มีพรสวรรค์นะครับแล้วก็บางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องสอนในสถาบันภาครัฐ อาจจะเป็นสถาบันเอกชนที่เด่นในเรื่องของกิจกรรมรวมถึงสถานอนุบาลและก็โรงเรียนเอกชนต่างๆเนี่ยสาวๆชาวราศีสิงห์เนี่ยก็มีความขยันขันแข็งแล้วก็จะพบว่าตัวเองนะทำงานอยู่ในส่วนของการขายก็จะประสบความสำเร็จดีมากเลยทีเดียว แล้วก็กับงานที่เป็นตัวแทนขาย ก็ไม่ได้แยแสกับสิ่งที่สวยงามหรูหรามากนักนะแต่จะสนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแฟชั่นส่วนใหญ่นะฮะ มักจะเป็นนักออกแบบดีไซเนอร์ ด้านเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับ นะเธอก็มักจะมีพรสวรรค์เอา เสียมากเลยทีเดียวนะครับ มักจะพบกับสาวๆชาวราศีสิงห์เนี่ย ได้ที่สายงานประเภทละครทีวีนี่ก็เป็นได้ นะและเป็นนักแสดงหรือว่าดารารายการโทรทัศน์ก็เหมาะสมกับ สาวๆชาวราศีสิงห์เช่นเดียวกัน โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยชาวราศีสิงห์กับการทำงานของเขาเนี่ยมุ่งมั่นเพื่อชีวิตที่หรูหราเต็มไปด้วยความสุข ดังนั้นพวกเขาจึงฝันที่จะได้งาน ในตำแหน่งสูงๆมีแค่เฉพาะตำแหน่งผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการเท่านั้น ที่จะรับประกันสภาพคล่องของทางการเงินของเขาได้ นะที่จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความมุ่งมั่นสติปัญญา หรือว่าความทะเยอทะยาน แต่ก็ยังพยายามที่จะพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นถึงความเหนือชั้นกว่า จึงดูเหมือนว่าเป็นคนอวดดีในทำนองนั้น ซึ่งนั่นอาจจะนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งได้ นะกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นกัน หากจะอบรมหรือว่าสั่งสอนงานให้แก่ชาวราศีสิงห์ผู้เย่อหยิ่งแล้วก็ นะต้องเข้มงวดกวดขันสักนิดนึงนะแต่ไม่ควรจะวิพากษ์วิจารณ์นะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยจำเป็นต้องยับยั้งอารมณ์นะในการรับฟังคำแนะนำต่างๆนั้น แล้วก็ไม่เหลิง ไปกับคำสรรเสริญเยินยอที่เกินกว่าเหตุ หากทำได้แล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยควรต้องขอบคุณประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ที่สามารถผลักดันให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพการงานได้เลยทีเดียว ชาวราศีสิงห์กับงานทางด้านธุรกิจนะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยผู้ภูมิใจในตัวเองนะครับไม่ชอบที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใคร พวกเขาพยายามที่จะจัดการด้านธุรกิจด้วยตนเอง นะพวกเขามักจะเริ่มทำงานเป็นลูกน้องก่อน เพื่อสั่งสมประสบการณ์ต่างๆนั้นจนกระทั่งเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ในเป็นเรื่องที่จริงจังมากสำหรับชาวราศีสิงห์ ดังนั้นพวกเขาจึงควบคุมทุกขั้นตอนการทำงานของพนักงาน ควบคุมชนิดที่ว่าไม่มีอิสระที่จะทำอะไรเลย หน้าที่หลักของลูกน้อง นะก็ทำตามที่สั่งการนั่นแหละครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบๆข้างนะและก็ในทีมงานของเขาด้วย นะจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งโต้เถียงกันเลย ทั้งยังมีสัมพันธภาพที่ดีกับหุ้นส่วนด้วย พยายามที่จะทำให้หุ้นส่วนพึงพอใจแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นทำธุรกิจกันใหม่ๆเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม การย้ายสถานที่สำนักงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลางเมืองเปรียบเสมือนการเติมเต็มธุรกิจด้วยรสนิยมที่แสนหรูหรา ภาพลักษณ์ภายนอกต้องดูโก้นะไม่ต้องคำนึงเรื่องค่าใช้จ่ายเน้นความฟู่ฟ้าเข้าไว้ โดยมั่นใจว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมานั่นเองนะไม่ต้องกลัวอะไร นะ ได้งานโครงการใหญ่ๆแน่นอนธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จนะจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายการตลาดการละครอุตสาหกรรมภาพยนตร์การศึกษาและก็การออกแบบนั่นเอง ทางด้านการเงินครับทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่เคยคุ้นชินกับความยินดีในเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ซื้อเฉพาะสิ่งที่มีราคาแพงๆพวกเขาถูกห้อมล้อมไปด้วยศิลปะอันทรงคุณค่า ซึ่งจัดว่าเป็นการฟุ่มเฟือยไม่รู้คุณค่าของเงินที่ใช้จ่ายไปสักเท่าไหร่ บ่อยครั้งนะครับที่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาแถมยังจัดการแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่าที่ควรด้วย ชาวราศีสิงห์ทำงานเยอะมากนะครับหมุนงานหมุนเงินได้ดีทีเดียว จึงทำให้พอจะแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้ อยู่บ้าง การโหมงาน ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้นจุดอ่อนก็ทำให้ได้งานออกมาไม่มีคุณภาพเท่าไหร่นักด้วย สำหรับผู้ชายชาวราศีสิงห์เนี่ยผู้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนั้นสามารถดูแลตัวเองได้ดี ทุ่มสุดตัวในการดูแลตัวเองเลยล่ะโดยเฉพาะตนเองและก็บรรดาคนที่สนิทสนมกัน บางครั้ง ก็ทุ่มเทเวลามากไปกับ วันว่างๆชาวราศีสิงห์รักสนุกนะแม้ว่าจริงๆแล้วควรจะตั้งใจทำงานหรือเก็บเงินไว้ไปทำธุรกิจมากกว่าก็ตาม ด้วยความประมาทเลินเล่อของชาวราศีสิงห์นี่แหละที่นำไปสู่สถานการณ์ที่ยากลำบากได้ แต่ชาวสิงห์ก็ปรับตัวแล้วก็หาทางออกได้เร็วพอตัวอยู่เหมือนกันอย่างเช่น ไปหยิบยืมเงินชาวบ้านหรือไม่ก็ไปเริ่มโครงการใหม่ๆอย่างเร่งด่วนนั่นเอง สำหรับหนุ่มๆนะที่มีวัตถุนิยมอย่างหนุ่มชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกครับ เพราะว่าครอบครัวดูแลเขาอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับสำหรับผู้สุภาพสตรีที่เป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยดูสง่างามก็ไม่ค่อยจะประหยัดเงินสักเท่าไหร่นะเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือก็สามารถที่จะเอาไปใช้ เกี่ยวกับด้านการเสริมสวยได้เป็นส่วนมากเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะได้งาน หรือว่าในตำแหน่งบริหาร นะจัดการ ดังนั้นความสวยก็คือเรื่องจำเป็นสำหรับสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์ ยามที่เกิดสถานการณ์ลำบากทางด้านการเงิน สาวๆชาวราศีสิงห์ก็ไม่ยอมงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆหรอกนะ ก็จะรีบหาทางหาเงินเชียวละ บ่อยครั้งครับที่สาวๆชาวราศีสิงห์เนี่ยใช้เสน่ห์ของตนเอง เพื่อปิดงานเจรจาค้าขาย นะใช้ชีวิตเรียบง่ายแม้ว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยจะดูยุ่งยากเสียเหลือเกินแต่ ก็แสดงท่าทีออกมาอย่างไม่ตื่นตระหนกอะไรเลยนั่นเองนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับชาวราศีสิงห์กับความเข้ากันได้ในหน้าที่การงาน นะชาวราศีสิงห์นะติดภาพลักษณ์คุณสมบัติที่มีอยู่ในบุคลิกลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนนั่นก็คือความทะเยอทะยาน ความทรงพลังและก็อารมณ์ศิลปะ พวกเขาควรจะทุ่มเทเวลาให้มากขึ้น ในการทำงาน เพื่อฟังคำแนะนำจากผู้คนที่ได้รับ การเคารพนับถืออย่างเช่น หากร่วมมือกับชาวราศีพฤษภ นะที่ไว้ใจได้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมีความเสี่ยงน้อยที่สุด นะเป็นการ ก็เรียกว่าในการเป็นพันธมิตรกันเองระหว่างชาวราศีสิงห์ด้วยกัน นะก็มีงานที่น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นรออยู่เช่นกัน และก็แน่นอนว่าไม่มีความขัดแย้งระหว่างที่รุนแรง ชาวราศีกันนะแสนขยันขันแข็งแล้วก็ชาวราศีสิงห์แสนกระตือรือร้นนั้นจะร่วมกันบริหารจัดการธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีถ้าร่วมงานด้วยกันนะ แม้ว่าชาวราศีกันก็จะต้องเหนื่อยนิดหน่อยกับความเจ้าอารมณ์ของชาวราศีสิงห์ก็ตาม ชาวราศีสิงห์ควรหลีกเลี่ยงการลงขันปันหุ้นกับชาวราศีพิจิกนะ เขาจะพยายามหยุดชาวราศีสิงห์เพื่อสอนสิ่ง ที่ควรจะเป็นไปตาม การดำเนินธุรกิจด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นอะไรที่ชาวราศีสิงห์รับไม่ได้เลย ชาวราศีกรกฎผู้ท้อแท้ดูน่าเหนื่อยหน่ายเกินไป สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ผู้มีชีวิตชีวาความร่วมมือของชาวราศีสิงห์กันเอง นั้นก็จะประสบความสำเร็จได้โดยที่พวกเขาเนี่ยจะต้องยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับฟังความเห็นต่างกันของกันและกันได้ ชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีมังกรแทนที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นมิตรกันกลับกลายเป็นว่าเป็นการแข่งขันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันเท่านั้นดังนั้น เลี่ยงกันไว้จะดูดีนะครับกับชาวราศีมังกร นะก็จะดีเลยทีเดียว นี่คือคำพยากรณ์ของงานและก็เรื่องของการงานการอาชีพและก็การเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ